สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งครับ SUPER SONAR อุปกรณ์หาปลายุคไฮเทคนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่เราได้นำเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ เป็นไมโครชิปรุ่นใหม่นะครับ เป็นของญี่ปุ่น เอามาเพิ่มความไวนะครับ เอามาโมใส่ ให้มีความไวมีความแม่นยำสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่เราเคยใช้เคยทดลองนะครับ มีความแม่นยำประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเรานำเอาชิปญี่ปุ่นมาใส่นะครับ จะมีความแม่นยำสูงนะครับ ชิปที่เราเปลี่ยนคือตัวนี้นะครับ ตัวดำๆนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนชิปตัวใหม่ เราจะได้ SUPER SONAR ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ หลักการทำงานของ SUPER SONAR ก็คือเป็นการส่งสัญญาณโซน่านะครับ สแกนไปใต้น้ำนะครับ เมื่อสแกนไปเจอปลานะครับ สัญญาณก็จะส่งมาที่จอนะครับ จอภาพก็จะประมวลผลออกมานะครับ ให้เราเห็นว่ามีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ มีมากมีน้อยความลึกความตื้นนะครับ โซน่ารุ่นนี้จะบอกละเอียดหมดครับ เป็นรุ่นที่เราได้พัฒนาจากของเดิม ซึ่งมีความแม่นยำอยู่ประมาณ หกสิบ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ เมื่อเรานำมาปรับปรุงใหม่โดยใช้ชิปญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราได้สั่งนำเข้ามาพิเศษนะครับ เฉพาะรุ่นนี้ วันนี้จะพาทุกท่านมาลุยนะครับ มาลุยน้ำลุยตมนะครับ อยู่แถวๆคลองระบายน้ำนะครับ ลูกศรสีขาวชี้คือจุดที่วางทุ่นโซน่านะครับ แล้วก็เราก็วางตะข่ายนะครับ ตามลูกศรนะครับ นี่เป็นการลงไปสำรวจนะครับ ตะข่ายนะครับ นี่ติดมาแล้วนะครับ ปลานะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ ปลาตัวใหญ่นะครับ สองตัวสามตัวนะครับ ติดขึ้นมาแล้ว ตรงนี้โซน่าตรวจเจอฝูงปลานะครับ มีทั้งตัวเล็ก ตัวใหญ่ แล้วก็ไซส์กลางนะครับ เป็นปลาธรรมชาติที่เยอะมากตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราก็ไปสำรวจหลายๆที่นะครับ ปลามีน้อย ไม่ติดใจไม่ประทับใจก็เลย ติดใจตรงบริเวณนี้นะครับ วันนี้จะมีไอ้เครื่องสูบน้ำนะครับ เสียงจะดังขึ้นหน่อยนะครับ นี่คือเครื่องสูบน้ำนะครับ ที่มีเสียงดังนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับ ปลาอาจจะ ตัวใหญ่อาจจะตกใจนะครับ อาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้นะครับ เพราะว่าสัญญาณ โซน่าตรวจเจอปลาฝูงตัวเล็กๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยมาสำรวจนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ ถ้าไม่มีเสียงจะมีตัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้มีเสียงก็เลยเจอแต่ปลาตัวเล็กๆครับ ตรงจุดนี้นะครับ ห่างจากจุดแรกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เราได้วางตะข่ายนะครับ สอง สองขนาดนะครับ ขนาดไซส์เล็กปลาตัวเล็กนะครับ แล้วก็ขนาดไซส์ใหญ่ ปลาตัวใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ประมาณ สามเซน ไซส์เล็กก็หนึ่งเซนนะครับ ตรงลูกศรชี้สีขาวนะครับ คือตะข่ายเล็กนะครับ ด้านหลังที่เห็นปลากระโดดนะเมื่อกี้นะครับ เป็นตะข่ายใหญ่นะครับ ปลาวิ่งชนตะข่ายใหญ่แล้วก็กระโดดนะครับ ขณะนี้เราก็ ยกตะข่ายเล็กขึ้นมานะครับ ปรากฏว่า มีปลาติดเต็มเลยนะครับ ที่เรายกเขย่ายกเขย่านี่คือ เราปลดไม่ไหวนะครับ ปลาเยอะมากนะครับ เคาะเคาะเขย่าเขย่าให้มันลงไปในโฟมนะครับ ตัวที่ใหญ่กว่าช่องหนึ่งเซนนะครับ ส่วนตัวที่เล็กๆหนึ่งเซนนะยังติดอยู่นะครับ อันนี้เรา ยกให้ดูนะครับว่า บริเวณนี้มีปลาเยอะจริงๆนะครับ เป็นการเคาะเคาะให้ให้ปลาหล่นลงไปในกองโฟมนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ปลดทั้งหมดนะครับ ภาพที่อยู่กลางจอคือภาพจากกล้องจริงนะครับ ส่วนภาพ ขวามือของจอก็คือเป็นภาพขยายนะครับ ให้ให้เห็นตัวปลานะครับ ซึ่งปลาตัวนี้ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้เราขยับไปด้านหลังนะครับ ไปยกตะข่ายที่ เป็นตะข่ายใหญ่นะครับ ความกว้างสามเซนนะครับ ตัวนี้จะ มี ตอนนี้จะมีปลานะครับ ตัวใหญ่ติดอยู่นะครับ สองสาม ตัวนะครับ เพราะว่า โซน่าตรวจเจอปลาเล็กนะครับ ปลาใหญ่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ เวลาเวลาขณะนี้อยู่ ประมาณ ห้าโมงเย็นครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ น้ำลึก สอง เมตรนะครับ วันนี้น้ำลดลงนะครับ เหลือประมาณ หนึ่ง เมตร โซน่าตรวจ ไม่เจอปลาตัวใหญ่นะครับ เจอแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีน้ำไหลวนนะครับ ปลาจะมา มาเล่นน้ำวนอยู่แถวนี้นะครับ นี่เป็นการ ยก ตะข่ายนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่คละกันนะครับ เมื่อเราตรวจสอบรู้ว่าตะข่ายเล็กนะครับ มีปลาติดอยู่เยอะนะครับ เราก็ได้ลงไป เก็บกู้ขึ้นมานะครับ ตามภาพที่เห็นนี้นะครับ จากสัญลักษณ์ที่โซน่าได้แจ้งอยู่ตลอดเวลานะครับ โซน่าได้แจ้งว่าบริเวณนี้มีฝูงปลาตัวเล็กๆนะครับ เยอะมากแล้วครับ แล้วผลลัพธ์ก็คือนะครับ ติดตะข่ายนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เรากำลังปลดออกมาเนี่ย เราจะ ปลดออกมาเพื่อที่จะเอาตะข่ายไปลงใหม่นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปยืนแช่น้ำปลดปลานี่ กว่าจะหมดเนี่ยก็เป็นชั่วโมงนะครับ เมื่อปลดปลาเสร็จแล้วเราก็เอาตะข่ายมาลงที่เดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ยกโซน่ามาวางใกล้ๆดูนะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ คือตำแหน่งที่เราวางโซน่านะครับ วางใกล้ๆดูเลยนะครับ ปรากฏว่าฝูงปลาเริ่มเยอะขึ้นมานะครับ เป็นฝูงปลาตัวเล็กๆนะครับ โซน่าตรวจเจอฝูงปลาตัวเล็กๆนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ในขณะที่เรากางตะข่ายเสร็จนะครับ ปรากฏว่า หันหลังมาอีกทีปลาก็ติดแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับ ปลาก็เต็มตะข่ายแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นเราก็คือ เป็นการปลดปลาแบบง่ายๆ คือเคาะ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 นะครับ ให้ปลามันหล่นลงไปนะครับ หล่นลงไปในกล่องโฟมนะครับ ตอนที่เรายืนใกล้ๆโซน่านะครับ สัญญาณจะเงียบไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าปลาได้หลบไปจาก สัญญาณโซน่านะครับ พอเราเดินห่างไป โซน่าก็ดังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นการตรวจ จับที่แม่นยำที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ รุ่นที่ยังไม่ได้แปลงนะครับ สัญญาณอืดมากนะครับ ตรวจอะไรก็ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ถ้าใช้รุ่น SUPER SONAR ชิปญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงไหนมีปลาก็เครื่องก็จะแจ้งว่ามี ตรงไหนไม่มีก็จะบอกว่าไม่มีนะครับ เนี่ยตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ตะข่ายสังเกตนะครับ ตะข่ายจะมีเขย่าเป็นน้ำกระเพื่อมให้เห็นเลยนะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ เอาลองดูอีกทีนะครับ จะตรวจตะข่ายนะครับ ตรวจวนไปวนมาเนี่ยนะครับ สองสาม นาที สองสาม นาทีปลาก็ติดแล้วนะครับ แต่เป็นปลาตัวเล็กนะครับ โซน่าตรวจเสียงโซน่าจะดังอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ เป็นบริเวณที่ปลาเยอะมากนะครับ ถ้าชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ จะไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีปลานะครับ แต่เราใช้โซน่าตรวจนะครับ เราไม่ไปไหนนะครับ อยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ได้ปลานะครับ หลายกิโลนะครับ ตรงนี้ เมื่อตะวันตกดินเราก็เก็บกู้ตะข่ายขึ้นมานะครับ ตามภาพที่เห็นนี่นะครับ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะครับ คละกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กนะครับ ช่วงนี้น้ำลดลงนะครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่นะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ ไม่ต้องไปปลดเลยครับ ขนขนกลับบ้านเลยนะครับ ปลาเยอะแยะนะครับ โซน่าตรวจที่ไหนเจอที่นั่นนะครับ ถ้าโซน่าตรวจไม่เจอก็ไม่ต้องไปลงนะครับ เสียเวลาเปล่านะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับที่เราตรวจเจอ บริเวณนี้นะครับ ไม่มีใครมาหาปลานะครับ เพราะว่าทุกคนคิดว่ากลางคืน คงไม่มีปลานะครับ อันนี้ก็ไม่มืดมากนะครับ อยู่ประมาณเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เราก็กางตะข่ายนะครับ สามสี่ รอบยกขึ้นมาทุกครั้ง จะได้ปลาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้โซน่าเราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามีปลานะครับ เราก็ไม่กล้าลงไปนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้มืดนะครับ แต่เราคิดว่าลงไปแล้วคุ้ม จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ หลายๆปีนะครับ ที่เราไปหาปลานะครับ โดยที่ไม่มีโซน่านะครับ เป็นการเดาสุ่มนะครับ ลงไปแหล่งน้ำต่างๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมีปลาได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่พอได้โซน่ามาแรกๆเราก็ได้โซน่ามาจากต้นฉบับนะครับของเมืองจีน ก็เจอมั่งไม่เจอมั่ง แม่นมั่ง ผิดมั่งถูกมั่งนะครับ ยิ่งถ้าไปเจอน้ำไหลนะครับ โซน่าที่เป็นต้นฉบับที่มาจากเมืองจีนนะครับ มันจะมีความฝืดนะครับ ใช้ได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เลยได้สั่งชิปตัวนี้นะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นชิปที่มีเกรดนะครับ สูงนะครับ ความไวสูงนะครับ เป็นโซน่าที่เขาใช้กับ เป็นชิปที่ใช้กับโซน่ารุ่น รุ่นคุณภาพสูงนะครับ แต่ว่าเราเอามาใส่ตัวนี้ให้ให้ราคาถูกนะครับ ก็เลยได้ สินค้าดีราคาถูกนะครับ คุณภาพสูงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ทีมงานของเราเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ติดต่อได้ที่ลุงโทนนะครับ ทีมงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ